เชื่อเถอะว่าไม่มีอะไรสบายเท่ากับเอากิเลสออกจากใจ ไม่มีอะไรสบายเท่านี้ นะโลกใบนี้ไม่มีอะไรสบายเท่ากับเอากิเลสออกจากใจ นะ พอกิเลสออกจากใจได้นี่ไม่ต้องนั่งสมาธิก็ได้ไม่ต้องเดินจงกรมก็ได้ เพราะเมื่อใดกิเลสไม่มีผลต่อใจเนี่ยจะพูดให้คักๆเลยวันเนี้ย เมื่อใดกิเลสไม่มีผลต่อใจคุณไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ในเรื่องการภาวนา ไม่ต้องเข้าสมาธิไม่ต้องไปทำอะไรเลย อยู่ไปวันๆไปนั่นแหละจิตนั้นมันว่างจากกิเลส จิตนั้นมันไกลจากกิเลสแล้วกิเลสไม่มีทางตามทันได้ นี่แหละจึงเรียกว่า เมื่อถึงฝั่งแล้ว ไม่ต้องแบกเรืออันนี้นะความหมาย คำว่าเรือคือ สิ่งที่พาข้ามฝั่ง อะไรคือสิ่งที่พาข้ามฝั่งก็คือความเพียร คือการเดินจงกรมนั่งสมาธิ การพิจารณาทำการขัดขืนใจตนเองนี่คือเรือที่เราใช้ข้ามฝั่ง พอไปถึงฝั่งแล้ว เราก็ลงจากเรือ คือไม่มีการทำความเพียร ไม่มีการขัดขืนใจตัวเองไม่มีการฝืนทวนใจตัวเอง ใจนั่นมันสบายแล้ววันนี้ ไม่ถูกกระแสน้ำพัดแล้ว ไม่ถูกสัตว์ร้ายในทะเล จ้องจะกินแล้วเพราะมันถึงฝั่งอันเกษมแล้วปลอดภัยแล้วเหลือแต่ใช้ชีวิตไปเฉยๆเนี่ย นี่คือความหมาย ก็ใช้ชีวิตโดยธรรมวินัย เป็นอยู่โดยความเป็นพระดีๆไปคนหนึ่งโยมดีๆไปคนหนึ่งนั่นน่ะ เป็นอย่างนั้น แต่เมื่อใดเรายังไม่ถึงฝั่งกิริยาในการว่ายข้ามฝั่งหรือการนั่งเรือข้ามฝั่งมันต้องมีคือการทำความเพียรการขัดขืนใจตนเองการ อยู่เหนืออารมณ์ให้ได้อยู่เหนือนะแม่น้ำนั้นให้ได้ไม่ตกไปสู่กระแสน้ำนั้นให้ปลา ให้สัตว์ร้ายมันกินหรือตกไปสู่อำนาจของน้ำอันลึก เนี่ย อย่าละความเพียรในการเผากิเลส นะ ขัดขืนใจตนเองอะไรไม่ดีอย่าไปทำตามมันพยายามฝืน เฝ้ามองมัน มีสติมีปัญญากำลาบมัน พอมีกำลัง เรือเรามันจะเร็วขึ้น มีกำลังในการพายเรือเรือเรามันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นฝั่งก็อยู่ใกล้ขึ้นเอา ถ้าเราไม่มีกำลังอ่ะ เรือก็ลอยคออยู่ในกลางทะเลแหละ หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวก็จะจมเดี๋ยวก็จะ ถูกพายุพัดกลับไปฝั่งโน้นเหมือนเดิม แต่ถ้าเรามีกำลังแบบนี้ เอาเลยต้านทานกระแสของลม กระแสพายุ เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นฝั่งก็อยู่ใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆพระนิพพานก็อยู่ใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆจนวันนี้จอดเทียบฝั่งขึ้นสู่บกคือพระนิพพาน ก็สบาย อยู่เหนือกระแสอารมณ์อยู่เหนือกระแสความคิด อยู่เหนือกระแสร่างกาย ไม่เป็นทาสของร่างกายไม่เป็นทาสของอารมณ์ความคิด มีอิสระเหนืออารมณ์ความคิดเหนือร่างกายนั่นแหละคือฝั่งคือพระนิพพาน ความเพียรน่ะทำวันละน้อยไม่ต้องไปทำมาก มีเวลาก็ทำเช้าเย็น เช้ากลางวันเย็นก็ได้วันละเล็กวันละน้อย ที่เหลือก็แค่มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเท่านั้น นะ ถ้าไม่อยากนอนจมทุกข์อยู่ต้องตื่นรู้ให้ได้ต้องมาพัฒนาจิตให้มันตื่นให้มันรู้ให้มันแจ้งให้มันคลายออก จาก อารมณ์ให้ได้ นะ ตราบใดที่ยังเพลินอยู่ในโลกใบนี้มันจะ ดึงเราไป ตลอดตลอดตลอดนะ แต่เมื่อใดเราเข้าใจมันแล้วเราจะห่างมันออกมาห่างมันออกมาเนี่ยห่างจากโลกอยู่เหนือโลกอย่างนี้นะอยู่เหนือโลกนะ เพราะไม่พัวพันกับมัน ไม่พัวพันอะไรกับมันแล้ว ก็ทำเอาตามวาสนานิสัยใครชอบกรรมฐานบทไหน ชอบรูปแบบของสำนักไหนก็ไปหาครูบาอาจารย์เอานะ แต่ที่นี่สวนป่าไชยวิมุตติอาจารย์ให้เวลาเฉยๆทำไมอาจารย์ถึงมาสร้างวัด เพราะอาจารย์เคยไปอยู่ในสถานที่หลายแห่งมันไม่มีเวลา ไม่มีเวลามาภาวนามาดูตัวเองมาอยู่กับตัวเองมีแต่งานก่อสร้าง มีแต่กิจนิมนต์อย่างเงี้ย